เอ้ยทุกคนนะครับก็ลุงจีแล้วนะครับเดี๋ยวใน part นี้นะครับจะมาสอนวิธีการลงตัว Data Pack ในเกม Minecraft นะครับครั้งที่แล้วลุงได้สอนการลงตัว Forge กับ Fabric ไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของลุงก็สามารถกดได้ที่ปุ่มตัว i ตรงบนขวานี้นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ใน part นี้นะครับเราจะมาลง Data Pack กันดีกว่านะครับซึ่งจะเป็นการลงแบบสดๆนะครับเจอ Data Pack ตัวไหนที่น่าสนใจลุงก็จะทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับลุงต้องกราบขออภัยในเรื่องของเสียงก่อนนะครับเพราะณขณะนี้นะฮะไมโครโฟนลุงอยู่บนโต๊ะแล้วก็ไม่มีขาตั้งแล้วนะครับขาตั้งลุงได้ซี่ม่องเท่งไปแล้วนะครับเมื่อคืนมันเด้งออกจากโต๊ะแล้วก็ลุงไม่สามารถเอาไปหนีบกลับได้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเจ๊งไปแล้วล่ะดังนั้นก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเอาไม้ไว้ไปกับโต๊ะเลยก็แล้วกันนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะฮะมาเราเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราจะเริ่มกันที่ไปที่หน้า Planet Minecraft ก็แล้วกันนะครับลุงไปเจอคนทำ Data Pack คนนี้ครับรู้สึกว่าคนนี้จะทำมาหลากหลายมากเลยนะครับมีมอนโทเทมด้วยเว้ยเดี๋ยวลุงลองไล่หาอันที่น่าสนใจหน่อยก็แล้วกันนะครับดูซิว่าจะมีไหมน่าจะมีนะเพราะเขาทำหลากหลายมากเลยนี่ไง Chunk Mining กันแล้วกัน Chunk Mining นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเขาบอกว่า Data Pack ตัวนี้ต้องใช้ Resource Pack ด้วยถึงจะใช้งานได้โอเคเราก็จะทำการกด Download Require Resource Pack ทันทีนะฮะโอเคปึ๊บกด continue ไปแล้วก็มาแล้วนะครับ Resource Pack เดี๋ยวขอกลับไปเช็คก่อนซิว่าตัว Data Pack ตัวนี้รองรับเวอร์ชันอะไรนะฮะรู้สึกว่าจะรองรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ใช่ไหมโอเคงั้นก็ไม่มีปัญหาครับลุงเพิ่งเล่นตัว Data Pack หนึ่งจุดสิบหก ไปกดดาวน์โหลดเลยก็แล้วกันมาเริ่มพอเราโหลดเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะได้ไฟล์มาแล้วสองไฟล์นะครับจากนั้นเราก็จะทำการ create new world ก่อนตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับเอาเป็น หนึ่งจุดสิบหก ก็แล้วกันนะฮะเปิดชีตไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็ create new world ครับที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีตัวเซฟโลกตัวนี้ไปก่อนเลยนะฮะโอเคโอ้โหโลกเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจมากครับมี iceberg ตรงนั้นด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง Save to quit นะครับ แล้วก็ทำการ quit เกมก่อนกันแล้วกัน แล้วก็จากนั้นเราเปิดเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์ภาษาไทยโทษทีเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ มา ฟึบได้มาแล้วกดไหมครับ แล้วก็รอบนี้เราไปที่ save นะ เราไม่ได้ไปที่ mod นะครับ จากนั้นเราหาไฟล์ที่เราโหลดมา หนึ่งจุดสิบหก โอเค นี่ไฟล์ Data Pack อันนี้นะฮะ อันนี้เลย แล้วก็เมื่อกี้ที่เราโหลดมาอยู่นี่นะครับ โอเค คลิกขวานะครับ แล้วก็ extract all เลยกันแล้วกันนะครับ enter ไปสิครับ รออะไร ได้มาแล้ว เราก็ลากมาเลย เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ ส่วนนี้เป็น resource pack เราก็จะย้อนกลับไปที่ resource pack อันนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเช็คก่อน โอเค อันนี้เป็นโฟลเดอร์พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ลากมาเลยกันแล้วกันนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็จะเปิดตัวเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วทำไมมันมัน loading อีกแล้วเนี่ยมีใครเป็นหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมฮะใครที่ใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้คือ search folder search ไฟล์ search แอปพลิเคชันไม่ได้ แล้วมันต้องมานั่งกดหาเอาแอปแล้วเลื่อนๆเอาอย่างเงี้ยเสียเวลาเหลือเกินนะครับ อ่ะ play เลย โอเค รู้สึกว่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็คก่อน Resource Pack มาอย่างมาแล้ว เข้าไปก่อนเลยอันดับแรกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ จากนั้นเหมือนเช่นเคยครับ เข้าเซฟตัวเดิมของเราไป ดูซิว่าจะมาหรือยังเดี๋ยวเราทำการเอ่อ reload ก่อนคำสั่ง reload reload data pack ปึ้ง มายังวะ data pack list โอเค มาแล้วนี่มาแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่มต้นโดยการเช็คนะครับว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วหรือยังนะครับ cobblestone อันนี้ หนึ่ง ชุด สอง ชุด แล้วก็ที่ขุดไม้มาเหมือนเช่นเคยนะครับ test ก่อนว่าติดไหม ติดไหมเอ่ยอ่าติดแล้วนี่ครับ จบแล้วครับสำหรับการลง Data Pack ครับ ถ้ามันสามารถ reload แล้วก็เช็คได้โดยใช้คำสั่ง Data Pack List ตรงนี้นะครับ ก็คือจบเลยฮะ ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนใช้ไม่ได้ ก็พึงพิจารณาไว้นะครับว่า หนึ่ง คือตัวเกมอาจจะไม่รองรับนะครับ หรือว่า Data Pack ตัวนี้เก่าแล้ว ดังนั้นมันก็อาจจะเปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าในณที่นี้สามารถเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็จะลอง test โดยการ craft ของก่อน เป็นเหมือนน้ำจิ้มไว้คลิปหน้า เพราะเดี๋ยวลุงจะรีวิว Data Pack ตัวนี้แหละนะฮะ นี่ Ultimate Wooden Pickaxe นะครับ Unbreaking ห้า แล้วก็ Chunk Mining หนึ่ง เดี๋ยวมันจะเป็นที่ขุดลักษณะแบบไหน แล้วรอดูคลิปหน้ากันละกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกประการนะครับสำหรับการสอนวิธีการลงตัว Data Pack แบบสดๆ หาสดและติดตั้งสดๆเลยใช่ไหมน้องหมู หนูมองอะไรอะลูก เอ้าผักตกด้วย เอ้า สรุปแบบสั้นๆได้ใจความก็คือเราต้องตรวจสอบกันว่า Data Pack ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็เปิดตัวเกมเวอร์ชันที่สามารถเล่นกับ Data Pack ตัวนี้ได้หรือไม่ ถ้าสมมติว่าเป็น Data Pack เวอร์ชันเก่า และเอาไปเล่นกับตัวเกมเวอร์ชันใหม่ อันนี้ไม่ไม่มีทางติดแน่นอนนะครับ ถึงจะทำคำสั่ง reload คำสั่ง Data Pack list ยังไง มันก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นตรวจสอบเวอร์ชันให้ดีๆ แล้วก็ลงตามที่เห็นในคลิปเลยก็คือใส่โฟลเดอร์ Data Pack นั่นเองนะครับ เหลือเข้าจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะ create new world แล้วก็เนี่ยเปิดใส่ Data Pack สดๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะแบบ play safe ก็เอาวิธีแบบที่ลุงทำก็ได้นะครับ ก็คือสร้างโลกก่อน แล้วก็เอาโฟลเดอร์ Data Pack ใส่อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ หากผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน หน้าดำเหลือเกินเพราะว่าไฟไม่ได้เปิดนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ